น้ำถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทั้งในด้านของวิถีชีวิต การประกอบอาชีพ ภูมิวัฒนธรรม และการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยน้ำที่ใช้ในแต่ละชุมชนท้องถิ่นนั้น มีต้นทุนมาจากในบรรยากาศ น้ำผิวดิน และน้ำบาดาล ซึ่งนับเป็นผลผลิตจากธรรมชาติที่เราไม่สามารถเพิ่มขึ้นมา หรือลดปริมาณที่มีอยู่ในธรรมชาติได้เองตามต้องการ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราพบว่า ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกนั้น ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพการตกของฝน บางปีเกิดฝนแล้ง เป็นเหตุให้น้ำในแม่น้ำลำธารมีน้อย จนไม่สามารถแบ่งปันได้ทั่วถึง หรือบางปีฝนตกชุกต่อเนื่อง จนเกิดความเสียหาย เนื่องจากน้ำท่วมทรัพย์สินและพื้นที่ชุมชน ตลอดจนการมีน้ำเสีย หรือมลพิษทางน้ำเกิดขึ้นในหลายท้องที่ตามมาอีกด้วย นับเป็นวิกฤตการณ์เกี่ยวกับน้ำที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น